<coughs> มีอะไรกินหรือเปล่านะ เปิดตู้แป๊บปึ๊บ มีมาม่า มีแป้งขนม ทำอะไรดี เอ๊ะคิดไม่ออกเอ้ย นี่ไง มาม่าแหมอยู่ข้างหน้าแต่เหมือนมองไม่เห็น วันนี้ทำมาม่าไปดูกันเลย
Kick.
ถูกใจได้แค่มองอยากจองต้องมีเงินนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาเสี่ยน้อยอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกๆคนนะครับมาทำรามยอนนะครับหรือมาม่าบ้านเรานี่เองนะครับผมแต่วันนี้จะเป็นสูตรที่แปลกหน่อยนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยทำนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลกมากไปขนาดนั้นนะครับ ผมก็คือก่อนแรกนะครับ เรานำหมูนะครับกับกระเทียมนะครับ มาผัดให้เข้ากันและให้มีกลิ่นหอมหวนชวนชื่นนะครับ ผมหลังจากนั้นนะครับเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผมผัดไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ ผมในช่วงของยุคนี้นะครับ กินอะไรต้องมีติดตู้เย็นไว้ก่อนครับ ไม่จำเป็นต้องออกไปซื้อข้างนอกนะครับ เพราะว่าไม่มีตังค์นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่น้ำซุปลงไปนะครับ ผมแล้วก็รอต้มสักพักนะครับ ผมต้มไปสักพักจนน้ำร้อนได้ที่นะครับ ค่อยแกะรามยอนของเราครับผมโอเค รอดูน้ำเดือดไปเรื่อยๆนะครับผมหลังจากเดือดได้ที่แล้วนะครับ ผมก็นำรามยอนของเรานะครับ ผมมาฉีกซองเทใส่กันได้เลยนะครับผมเนื่องจากเป็นเมนูที่ง่ายนะครับ จริงๆแล้วทุกคนสามารถทำได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ผมที่บ้านนะครับจะทำแบบไหนก็ได้ จะใส่เครื่องเคียงยังไงก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะครับผมแต่ที่ผมคิดเมนูนี้เพราะว่าหนึ่งอ่ะเป็นช่วงโควิดนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่แบบออกไปไหนมาไหนก็ยากนะครับ ผมเลยจัดเมนูง่ายๆ ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมหลังจากเส้นด้านหนึ่งเริ่มสุกแล้วนะครับ แล้วก็จะพลิกเส้นนะครับ ผมเพื่อให้เส้นสุกทั่วถึงนะครับผม แล้วก็รอไปเรื่อยๆเลยนะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นที่มีขนาดใหญ่นะครับทำให้สุกช้านิดนึงนะครับ หลังจากเส้นเริ่มได้ที่แล้วนะครับ เราก็เริ่มนำเครื่องปรุงมาเทใส่ได้เลยนะครับ ผมก็จะใช้เครื่องปรุงของมาม่าเลยนะครับหลังจากเทใส่แล้วนะครับ ก็คนนิดหน่อยนะครับผมเพื่อให้เครื่องปรุงเข้ากันได้ดีนะครับ เติมพริกลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มความจัดจ้านนะครับผม ปึ๊บลงไปเลยแล้วก็คนๆๆนะครับผม ซึ่งเมนูนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเคยทำอยู่แล้วนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็นำเครื่องเคียงที่เราต้องการใส่นะครับ ใส่ลงไปเรื่อยๆเลย ใส่ตามใจชอบเลยนะครับผม จังหวะนี้ก็คือแบบใครมีอะไรในตู้เย็นก็มาใส่ได้เลยนะครับผม ปรุงตามใจชอบเลย และสุดท้ายนะครับก็คือการใส่ไข่นั่นเองครับ แค่นี้ครับเสร็จแล้วนะครับผมมาม่ารามยอนนะครับใครหิวนะครับก็ลุกขึ้นไปทำมากินพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมเป็นเมนูที่ง่ายนะครับผมแล้วก็เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับกินง่ายนะครับแล้วก็ไม่ต้องออกจากบ้านเพื่อเสี่ยงโควิดอีกด้วยครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ